สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เดือน สิบ สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับมา รีวิวนะครับ คีย์บอร์ด Yamaha นะครับ รุ่น พี เอส อาร์ เอส เจ็ดร้อย นะครับ เอส เจ็ดร้อย เครื่องนี้สภาพสวยมากนะครับ สวย นะครับ ให้ดูหน้าจอแล้วกันนะครับ ปิดแฟลชครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส เครื่องนี้ก็ผมลงจังหวะไทยไว้ครบแล้วนะครับ ไว้ไว้หลายจังหวะอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ รอบๆเครื่อง ครับ นี่ด้านหลังนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ฝั่งนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตั้งกล้องสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเสียงกับทุกท่านให้ชมนะครับ ผมลืมบอกไปคลิปนี้ผม นะครับ อัดเข้านะครับ เข้าโน้ตบุ๊กนะครับ โดยผ่านมิกเซอร์นะครับ interface mixer นะครับ เข้าอัดเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตตั้งอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับ ครับ ตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับสำหรับ Yamaha PSR S เจ็ดร้อย นะครับ จะกดให้ดูทุกคีย์นะครับ แต่คีย์แรกจนถึงคีย์สุดท้ายนะครับ ครับ ดังทุกคีย์นะครับ ส่วนจังหวะผมจะให้ลองเป็นจังหวะลำเพลินแล้วกันครับ ให้ฟังดูเสียงก่อนแล้วกันครับ อันนี้เสียง เป็นเสียงแต่งนะครับ เสียงพิณกีตาร์เนาะ เสียงที่สอง พิณกีตาร์เหมือนกันนะครับนะมีเอฟเฟกต์ อ่า phaser เนาะ ที่สาม เป็นพิณกีตาร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสูงอีกสูงขึ้นออกเทปหนึ่งนะครับ สี่ เป็นเสียงซีนนะครับ เสียงซิน ห้า แอคคอร์เดียนครับ หก brass นะครับ ที่เจ็ดครับ ออร์แกนนะครับ นี่ผมแต่งเอาเนาะให้มันคล้ายๆกับเสียง วาย ซี นะครับ แปดครับ แซกโซโฟนนะครับ ครับ จังหวะครับ เดี๋ยวลองดูลำเพลินนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับสำหรับ Yamaha PSR S เจ็ดร้อย นะครับ เครื่องสวยนะครับ เครื่องนี้เครื่องสวยมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ